สวัสดีครับท่าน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 สมาชิก
ป้างวิ่งมาลายนี้ป้าง
ถ้าโดดปินยิงนะถ้าโดดปินยิงนะ
ไปเลยต้นต้นไม้นี้เลยตรงนั้นอ่ะ
ถ้ายิงถ้ายิงมันยิงก็ไม่ทะลุเราอยากเป็นยาฟ้าไป
หลังน้องโกยาไม่พี่ก่อน
ป้างก่อนตั้งห้าลูกห้าลูก
ไอ้แหกมึงแหลมไหน
มาแล้ว ตัวใหม่
บอกแล้วมันแหลม
มัน
บอก
ไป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 
โอ้โห
ไปเรื่อยๆได้
พัมพะรำพัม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 พะรำพัมพัมพะรำพัมพัมพะรำพัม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 พะรำพัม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  พัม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 พะรำพัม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 พะรำพัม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 พะรำพัมพัม
คำเตือน คลิปต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ไม่มีเนื้อหาที่แสดงถึงความรุนแรง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ กด subscribe ให้หน่อยนะครับ ขอร้องนะครับ ขอบคุณมากครับฮักเดอร์พี่น้องแมว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเต็มใช่ไหม หมดแล้วหมดแล้ว
ดูพี่หน่อยดิหลังเลส
เรามาเก็บเพื่อนอยู่นะพี่
ผิดที่หลัง กระแพงขาวอ่ะ
กระแพงขาวลงได้พี่
เฮ้ยมันดันมาตรงบานแล้วเทียบเลย
เฮียต้องถอย
ออกมาดิออกมาดิ
ไม่ ถึงหลัง
มันเอง
จากหน้า
เพื่อนไปร่วมหน้าโพสกันเที่ยวเลย
ไม่อย่าไปเล่น
มาเล่นในมาร์คหน้ามาร์คดิ
ผมนอนเนียนอยู่มันไม่เห็นผมเลย
มันเห็นตีนตั้ง
ยิงเลย
ดีดีเข้าแล้วบอส
ตั้ง
จะตายจะตายป้า สวย
ไอ้รัน
เลยว่า
หน้ามาร์เก็ตผมตั้งโลไม่ติด
จัดสอบสาย
เฮ้ย
ลงเติมเลยครับ
ไม้ตายไม้ตาย
เพื่อนลงเติมหน่อย
เยี่ยมัน
ตายสองทีนี้ตายสอง
สวยจัด
มันก็ตายเยอะนี่หว่าดินแดงไม่เกิดเพียบ
บอกว่าไหว
ไม้เข้าตั้งไม้เข้าใครอยู่ตั้งไม้อ่ะเฮ้ยหน้าผมข้ามไปแล้ว
ระวังมันโหนลง ป้างป้างระวังมันโหนลง
เซตเต็มหน้าสองชั้น
ตาย
บนสองชั้น
เต็มมาสองชั้นนะ
เฮ้ยหน้าผมเนี่ยผมไม่ได้หรอกนะ
วิ่งไปไหนแล้ววะ
โอ้มันโยนระเบิดใส่กูตาย
เฮ้ยมันตายหนึ่ง
แต่มันไม่มียาเลย
บนบนบน
ป้างป้าง
ดีดีอ่ะเยอะโคตรเยอะ
มาปืนไก่ไงไม่มีปืนไก่
ในโพสอ่ะ
ดินแดง
เฮ้ย
ขอยาได้ป่ะ
เปลี่ยนเซิร์ฟไม่ดีวะ
บนพีดีบนพีดี
เราจะไม่ไหวกับแคนไหนเลย
ป้างตาย
อะไร
ได้ได้ได้
<laughs>
ไม่เห็นก่อน
มาเร็วเลยเอาผมเล่นไม้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอนไปก่อนไม่เอาได้ของอ่ะ
โอ้หลังเข้าอีก
โอ้
ไอ้เหี้ยมันมันตายเยอะนะในพีดีอ่ะ
ป้าง
ต้าต้าไปไป
พีดีตัวไก่
มาไอ้ป้างหน่อยไอ้ป้างหน่อย
มันดักเกิดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่พีดีอ่ะเข้าได้พีดีเข้าได้ คุณป้างเลยนะคุณป้างเข้าไป อุ้ยเหี้ยเพชรดูหลัง